ไปครับก๊อฟนะจ๊ะครับคู่แรกนะต่อชนะชัยเจอกับ
คู่นี้คู่หยุดโลกนะครับชักไม่เกิน70นะครับ
ก๊อฟนะจ๊ะ อันนี้เป็นกีฬาพื้นบ้านของจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นเรือสแตนเลสครับ นะเป็นเรือสแตนเลสนะฮะผลิตนะฮะอยู่ที่ อำเภอบางปลาม้าครับจังหวัดสุพรรณบุรี มีหลายอู่เลยนะฮะที่ต่อเป็นเรือสแตนเลสแบบนี้ครับ ถือว่าเป็นเรือพื้นบ้านนะฮะเป็นเรือพื้นบ้านเลยครับ
แดดก็ไม่กลัวนะ ผู้เปิดเป็นผู้ชิงครับคู่นี้
นกไปบอกล่มแดงขยับเข้ามาหน่อยนะ ล่มแดงล่มที่เขายืนจับอะ ล่มที่เขายืนจับอะบอกให้ขยับเข้ามาหน่อยหนึ่ง บอกให้ขยับเข้ามาหน่อย
เครื่องนะครับคู่นี้ตอนนัชชัยอยู่ร่องน้ำแดงตอนนะจ๊ะอยู่น้ำเงิน
มาดูครับคู่พิเศษครับต่อชนะชัยเจอกับก๊อฟนะจ๊ะ
ตลาดหุ้นเงียบกริบ
มาดูครับคุณผู้ชมนะนี่เป็นคู่พิเศษนะครับคู่พิเศษตอนนี้สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับสตาร์ทเครื่องแล้วครับ สตาร์ทเครื่องแล้วนะฮะกำลังจะออกนะฮะแดงต่อชนะชัยนะฮะเจอกับก๊อฟนะจ๊ะครับ มาดูนะครับคุณผู้ชมครับ ออกมาแล้วครับคุณผู้ชมครับออกมาแล้วนะครับ มาดูนะครับตอนนี้นะฮะออกมาแล้วครับต่อชนะชัยนะฮะเหมือนจะนำมาครับ เหมือนจะนำมาครับมาดูนะครับต่อชนะชัยนำมาครับก๊อฟนะจ๊ะตามมาติดครับ โอ้ มา สูสีมากๆครับคุณผู้ชมครับ น่าจะเป็นต่อธนชัยหรือเปล่าครับ โอ้โหมันสุดๆครับคุณผู้ชมครับ ก๊อฟน่าจะตามมาติดๆ คู่แรกนะครับคุณผู้ชมครับคู่แรกนะจบไปนะครับ นี่ครับคู่พิเศษนะอันนี้ก๊อฟนะจ๊ะกลับมาแล้วครับ วันนี้เรามีคู่พิเศษหลายคู่มากๆครับคุณผู้ชมครับ ก๊อฟนะจ๊ะครับ ต่อชนะชัยเข้าไปครับ